เรามาดูเรื่องราวของชาวตุลกันบ้างนะครับ ทุกคนชาวตุลในช่วงเดือนมกราคมจะเป็นไงนะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันก่อน ภาพรวม ดาวใหญ่กันเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ดาวมฤตยูเลยนะครับ ดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ในภพเรือนมรณะนะ ก็คือ มรณะนี่ก็เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกลนะ การเดินทางไกลทรัพย์สินมรดกตกทอดของเก่าๆนะครับ หรือไม่ การเจ็บไข้ได้ป่วยก็ทายได้นะครับ ช่วงนี้ดาวมฤตยูอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ชาวตุลก็อาจจะต้องวางแผนชีวิตให้ดีๆ ใช้ชีวิตอย่าประมาทนะครับ ดูแลสุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารให้มีประโยชน์นะครับ ในเรื่องของสุขภาพอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ แต่ว่าอย่างว่านะ ดาวมฤตยูนี่เขาอยู่กันนาน อยู่กันเจ็ดปีนะครับ นี่ก็ผ่านมาหนึ่งปี ก็เหลืออีกหกปีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฟังกันเพลินๆนะ แต่ก็อย่าประมาทกับชีวิตนะครับ ทีนี้ เรามาดูดาวปีดาวพฤหัสนะ ดาวพฤหัสในตำแหน่ง ตำแหน่งอยู่ในภพเรือนปัตตนินะ ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์แล้วก็ราชาโชค คือดาวเขามีกำลังดีแล้วก็ส่งกระแสมาโดยตรงถึง ชาวตุลนะ เพราะฉะนั้นชาวตุลในช่วงที่ดาวพฤหัสอยู่นะ ก็คือช่วง เมษาปีหกหกจนถึงเมษาปีหกเจ็ด ค่อนข้างที่จะรับ สิ่งดีๆจากดาวพฤหัสมาเต็มๆนะ บางคนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวตั้งตัวได้เลยนะในช่วงนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูดาวเสาร์ ดาวเสาร์มาจากภพเรือนปุตตะ เอ้ย ภพเรือนพันธุนะ โทษที ภพเรือนพันธุมาสู่ภพปุตตะ นะ เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทอง ยานพาหนะนะครับ บ้าน ที่ดินพันธุนะ หรือไม่เกี่ยวกับครอบครัวก็ได้ ครอบครัวอาจจะมีสมาชิกใหม่เกิดขึ้น นะ ใครที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วยังไม่มีข่าวดีนะ ในช่วงที่ดาวเสาร์มาอยู่ตรงนี้มีโอกาสนะ ปีสองปีเนี่ยมีโอกาสที่จะมีสมาชิกใหม่เกิดขึ้น นะ แล้วก็ ดาวในภพปุตตะดาวราหูเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนอรินะครับ ก็คือ มันก็เป็นภาระของเราแหละ อริมันก็คือภาระหนี้สินนะ ใครที่คิดจะมีบ้านมีรถมีสมาชิกใหม่ มันก็ต้องมีภาระเกิดขึ้นทั้งนั้นนะครับ เป็นภาระที่เราเต็มอกเต็มใจนะครับ เพราะฉะนั้นชาวตุลเนี่ยเตรียมตัวไว้เลยนะครับ มีภาระเกิดขึ้นแน่นอน แต่เป็นภาระที่เรามีความสุขนะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านใหม่รถใหม่อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ สมาชิกใหม่เกิดขึ้น มีความสุขแน่นอนนะครับ ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งราชาโชคด้วย ทุกอย่างเอื้อถึงกันให้ชาวตุลเนี่ย มีความสุขแล้วก็สมหวังในช่วงที่ดาวอยู่ณตำแหน่งนี้นะ ทีนี้เรามาดูดาวเล็กกันบ้าง ดาวเดือน ดาวเดือนเริ่มตั้งแต่ดาวประจำตัวของชาวตุลเลยนะครับ ดาวประจำตัวของชาวตุลเนี่ยก็คือดาวศุกร์นะ ดาวศุกร์อยู่ในภพเรือนกระดุมพระ นั่นหมายความว่าในช่วงเดือนมกราเนี่ย โอ้โห ชาวตุลนี่แน่นอนนะ ยุ่งอยู่กับการหาเงิน นะครับ การงานการเงินนี่ค่อนข้างที่จะ แบบไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนเนี่ย นะอยู่ร่วมกับอะไรอยู่ร่วมกับดาวพุธนะครับ ดาวพุธมาจากภพเรือนสุภะกับภพเรือนวินาศมาสู่ภพเรือนกระดุมพระ นะนั่นหมายความว่าเกี่ยวกับ สุภะนะครับอาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ ใครหรือเปล่าที่เรานับถือ นะครับ เจ็บไข้ได้ป่วย นะ เราอาจจะต้องเป็นคนดูแล นะดูแลก็มายุ่งอยู่กับการเงินการทองนะครับช่วยดูแลคนป่วยนะ ดาวอังคารการเงินไปอยู่ไหนการเงินไปอยู่ในภพเรือนสหัชชะ นะก็มีการใช้จ่ายเงินไปกับการเดินทาง นะยุ่งอยู่กับการเดินทางการติดต่อสื่อสารนะครับอยู่คู่กับดาวอาทิตย์นะ ดาวอาทิตย์มาจากภพเรือนลาภะแต่แต่ในช่วงนี้การเงินของชาวตุลก็ค่อนข้างลื่นไหลนะถึงจะมีภาระ มาอยู่ให้เราต้องใช้จ่ายเงินแต่ อีกมุมหนึ่งก็ยังมีความมั่นคงอยู่นะลาภะแล้วก็ดาวลาภะในตำแหน่งนี้ทำให้การเงินของชาวตุลเนี่ยมีโอกาสได้มีโชคลาภ ในช่วงนี้ด้วย นะครับ ด้วยอานิสงส์ของดาวพฤหัสอีกนะทั้งราชาโชคทั้งอุดมเกณฑ์ส่องกระแสมาถึง ราศีธนูนะครับทั้งการเงินทั้งลาภะนะครับเหมือนกับได้โชคสองต่อ นะมีโอกาสได้ มีโชคมีลาภกับเขาก็ช่วงนี้แหละ นะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของ ความรักกันบ้างดาวความรักของชาวตุลก็คือดาวอังคาร ดาวอังคารตอนนี้ก็อยู่ในภพสหัชชะ นะ ดาวอังคารอยู่ในภพเรือนสหัชชะก็คือ คนรัก คู่ครอง นะ แล้วก็ดาวอังคารอีก ภพหนึ่งนะก็มาจากภพกระดุมพระ นั่นหมายความว่าอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไปไหนนะเดินทาง ไปไหนมาไหนกับคู่ครองของเรานะมีการทำกิจกรรมร่วมกัน นะครับมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะลาภะนะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับซึ่ง ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งของชาวตุลที่พี่ตี๋ดูแล้วก็ โอเคอยู่ นะไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะครับก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะในช่วงเดือนมกราคมนะครับตราบใดที่ยังมีดาวพฤหัสส่งกระแส นะให้ชาวตุลได้เต็มๆเลยก็ยัง มีชีวิตที่ดีนะครับก็ ไหนๆมีชีวิตที่ดีแล้วช่วงนี้ก็อย่าลืมทำบุญกุศลนะเพื่อเสริมบารมีให้ดียิ่งขึ้นไปในช่วงไหนที่ดวงตกซึ่งคนเรามีตลอดเวลานะครับทั้งขึ้นทั้งลงช่วงไหนที่ดวงมันขาลงมันก็จะมีอะไรมาคอยหนุนนำนะครับให้เรา ตกไม่แรงนะแล้วเวลาขึ้นก็ขึ้นได้สุดๆนะครับ โอเคก็ดูดวงให้สนุกนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน ราศีต่อไปสวัสดีครับ